เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ แนะนำทานโปรตีนบำรุงในแต่ละมื้อยังไงดีคะอาจารย์ แล้วผู้ป่วยทานอาหารไม่ค่อยได้เลยค่ะ
เราจะกินโปรตีนไปช่วยร่างกายบ้างเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ทานน้ำให้ได้วันละสักลิตรหนึ่ง ทีนี้คำว่าทานไม่ค่อยได้เนี่ย คือก็ เราก็พอเข้าใจนะครับว่าระยะสุดท้ายเนี่ยเขาก็คงจะ มีอาการเจ็บปวดหรือเหนื่อยหรือเพลีย แต่ถ้าจะใช้โปรตีนเราก็ ตอนนี้เขาไม่ได้บอกน้ำหนักมาใช่ไหม
ไม่ได้บอกค่ะ
เราก็ใช้เหมือนคนปกตินะครับ สิบกิโลต่อเม็ดต่อวันหนัก ห้าสิบ ก็วันละ ห้า เม็ด แบ่งให้เป็นมื้อเช้าและมื้อเที่ยง เช้าสาม เที่ยงสอง อะไรเงี้ยครับ แล้วก็อยากจะขอให้ช่วยทานน้ำให้ได้วันละสักหนึ่งลิตร คือถ้าเป็นคนปกติผมจะขอเลยว่า ในการทานอาหารเสริมทั้งหลายเนี่ย เราอยากให้คนที่ทานอาหารเสริม ทานน้ำให้ได้วันละลิตรครึ่ง ให้การใช้งานของสารอาหารเหล่านี้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทีนี้เขาบอกว่าเขาระยะสุดท้ายระยะสี่แล้วก็ทานอาหารไม่ค่อยได้ แต่ยังไงก็ขอสักลิตรหนึ่งครับนะครับ ทานดูสัก หนึ่งหรือสองสัปดาห์หรือสักสัปดาห์แล้วเราคุยกันอีกทีครับ